น้ำน้ำมามา
ไปไปหาของก่อนนะ เดี๋ยวเราหาของก่อน
กระโดดเข้าไปทีนี้เอาไอโฟนมาถ่ายแล้ว
เตงระวังนะไอ้เกียวอยู่ตรงนั้น
จับมือหน่อย
นี่แหละ
โอ้โหขนาดไอ้เกียวตัวเตี้ยแม่น้ำไม่ถึงไข่ อุ้ยน้ำมันลึกอยู่อะ
โอ้ใครอ่ะ
หรือตัวเองระวังฟาดเข้ามา
ลงมาสิลง
เกี่ยว
เดินดีๆนะลูก
มาดีกว่า ไปรำสระตรงนี้ก็โอ้ยก่อน
ปากไม่ต้องไปนะอยู่นี่นะ
โอเคครับ เฮ้ย ตุ๋ม จริง
หาลุงดิ่งเหรอ เออเฮ้ยเฮ้ยปลาปลากัดอ้วนแล้วปลา
น้ำนี่นะ
เออ
มันสามารถพยุงเรือได้แต่มันก็สามารถล่มเรือได้เหมือนกันนะ
อืม จริง
เดี๋ยวว่าเก่ง
อย่าไปไกลนะเกียวนะ
โอ้โห
น้ำช่วยชีวิตคนได้มันก็ฆ่าชีวิตคนได้เหมือนกัน
เกียวไปไปมาทางนี้ แว่นพี่อามเดินมาทางนี้ เอามานี่ปากมานี่เอามานี่
ไม่เป็นไรพี่
ให้ปากเกอปากเกียว มานี่ไม่แย่งกัน
โอ้เย็นมาก ดึงดึงไหมต้องร้อง
หืม
เลิก
โอ้โห
เกียวนะเดินมานี่เขาว่ายน้ำแล้วนะเราอ้วนรู้ไหมนั่นน่ะ
ครับ ครับ อืม
เขาบอกเขาว่ายน้ำแล้วเขาเดินอย่างนั้นนะ
บ้าครับบ้าเมื่อกี้ได้ได้ได้ยินเสียงเบอร์เกอร์ แบนไหมครับ
เอาว่ายน้ำยังว่ายน้ำยังสวัสดีครับ
แดนนี่ต้องใส่ตั้งแต่
ตัวเองเนี่ยก็หน้าทิ่ม
หนึ่
ทำไมอ้วนเยอะเยอะ
ลงไป
งหนึ่งหนึ่ง
มือไม่ถึงพื้นวะ
ก็มันเกินนั่นมาประมาณไอ้นี่แหละ
มาฟังเจ้าเจ้าก่อนเลย
อ๋อมันขายเกี่ยวด้วยนะ โอ้ล้มแล้ว
เกี่ยวมาทางนี้เกี่ยวมาทางนี้ เกี่ยวมาทางนี้ลูก
ไม่ต้องใช้หรอก
เอามาทางนี้เกี่ยวเดี๋ยวล้มมาทางนี้ เครียดลงมาจับมึง
ไว้ ไปหา
เดินมันก็จะล้มอยู่แล้ว แล้วก็โดดชิบหายเวอร์วัดเหมือนกัน
ให้ลง
แต่แต่ลุงทำได้นะเอาแต่อาร์มอย่าทำนะ
ลงมา
อะไรนะ
ว่าว่าวิทย์น้ำใส่อาร์มลุงทำได้แต่อาร์มอย่าทำนะ
เออ
โอ้ย
ไป ว่ายมาหาจริงๆ
มันอยู่ที่ว่าไม่มีใครมาหรอกมั้ง
มันจะเปลี่ยน เออฉันไม่รู้เขาเขา
น้ำลุกด้วยนะบ๊อบบุ๊
อะไรนะน้ำน้ำลึก
ไม่มีใครมาเลยน้อง
น้ำลึกเหรอ
ใช่หันกล้องมาทางเราหน่อย
นี่ไง
เมื่อไหร่เนี่ย
เบาๆอาม เธอระวังลื่นลงไปนะไอ้อ้วน
ไม่
เงินเดียวเราลงได้เล่นตลอดกาลเลยนะบอกก่อน
ไอ้พงไอ้แพทไม่ได้เหรอนะโอ้ย
ได้มีเคลมมั้งแหละ
ถ้าตกน้ำแล้วอามอาจจะเสียเก้าพัน เขาไม่เคลมให้ฟรีนะ
อืม
เทปตกน้ำนะ
น้อง
อุ้ยมันก็ต้องมีน้ำออกมาด้วย
น้องไปครับ
ทำมันน้ำหนึ่ง
โอ้โห น้องขึ้นหมด
เราข้าวมีน้ำมึงมาแบบได้ทีได้ถึง
เก้าพันนะเขาเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลย
มาได้ดูได้ดู
วายวาย
แต่มันเคเคไม่ได้ไม่ใช่เลยจะตกน้ำ
เบื่อดิ
ใช่มันเคลมไม่ได้หมายถึงว่าเก้าพันนะเขาเท่ากับเราซื้อเครื่องใหม่
เออ
แต่เราต้องเอาเครื่องเก่าเราให้เขานะ
อ
หนุ่มเมื่อืกี้หนูก็ไปเก็บสีฟ้าฟ้า
ม
ไม่ใช่เลย วาย
บจ้า
ใครอ่ะ
โอ้ย
เฮีย ใครจับฟ้า โอ้
ไปไปไป
โอ้โห
เหมือนว่า
อาม
เขียนเขียนเขียน
วายวายเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เขียนเขียน
เคยเคยเป็น
โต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 
จะแตก
อะไรตัวแต่อะไร
เรียนมา
เป็นไรอีกอะ
ไปแค่หลังนึงอ่ะ
ทำเลยดิ
พอแล้วนะอ้วน
เออเออ